วันนี้ก็มีเรื่องดราม่า ซึ่งจริงๆแล้วแม่อ้อมก็ ไม่ค่อยอยากดูสักเท่าไหร่เพราะว่าพอดูแล้วมันจะอ้วกทุกครั้งที่ดูนะคะมันจะอ้วกทุกครั้ง ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องดราม่าเนี่ยไอ้เราก็บอกเราก็ไม่ได้สนใจมันหรอกทีนี้บังเอิญไอ้คนก็ขยันส่งมาให้กันเหลือเกินไอ้คลิปเนี่ยเราก็บอกเราขี้เกียจดู ก็บอกไอ้คนส่งก็บอกดูหน้าดูหน้าให้ดูเราก็เอ้าให้ดูก็ดูวะก็ดูปรากฏว่า โอ้ยตายละ คือไปดราม่าว่า คือเราโดยตรง อ่ะใช่เราแต่นะคะบอกก่อนว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ อีตัวคนพูดเนี่ยนะคะ มันเขาเรียกว่าก้าวล่วงเราก่อน รอบหนึ่งไปซึ่งเราก็ คือก็รู้ละร่างครั้งนี้อันนี้คือหมาดหมาดเลยนะคะหมาดเมื่อก่อนที่เราจะ มีการตอบโต้ คือเราเจอแล้วหมาดมา2 หรือ 3 คนมาเล่าให้ฟังนะคะ2 หรือ 3 คนมาเล่าให้ฟัง เราก็เฮ้ยมันจะอะไรนักหนาเนี่ยเราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้อะไรนะเราก็ดีด้วยนะมึงทำไมต้องมาก้าวล่วงเราบ่อยๆก็เลยแรกๆก็ยังไม่ได้อะไรหรอกค่ะทีนี้ปรากฏว่าก็มีคนก็ส่ง ประเด็นมาให้ ส่งประเด็นมาเสร็จเราก็อ่ะเฮ้ยใช่เหรอวะแล้วบอกใช่สิเราดูดีๆมันใช่เอาเหรอแล้วก็เลยโอเคไหนก็ลองทดลองเทสดู ปรากฏว่าก็เลยจะให้รู้ซะบ้างว่าคุณก้าวล่วงคนอื่นเขา ลับหลัง แล้วถ้าเกิดคุณถูกก้าวล่วงบ้างคุณจะรู้สึกยังไง อ่ะ น้องก็รู้แล้วจะทำไงวะก็เลย รู้แล้วว่ามีหมากอยู่ประมาณ 4-5 ตัว ก็ เดินหมากเลยค่ะรู้แล้วว่าจะต้องนี่แน่ๆเราก็เดินหมาก ปรากฏว่ามันไปตามความคาดหมายอยู่แล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วเต็มๆอ่ะโอเค แต่เราก็ไม่คือมันอยู่ในจุดของเขาเรียกว่าเป็นส่วนบุคคลไม่ใช่สาธารณะ ไม่ใช่สาธารณะเพื่อเอาเขามาประจานโดยที่ไม่ได้พูดถึงความผิดของตัวเองก่อนเลยว่า ตัวเองไปก้าวล่วงเขาก่อนแล้วเขาก็ไปทำให้รู้ว่าเฮ้ยคุณก้าวล่วงคนอื่นเขาแบบเนี้ยคุณรู้แล้วพอเขาทำคุณบ้างคุณรู้สึกป่ะโอ้ยจะตายดิ้นพล่านพล่านพล่านถึงขั้นเอามาออกสื่อถึงขั้นสาปแช่งแต่ไม่ได้ดูตัวเองเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำเขาก่อนแล้วคนที่ฟังก็ฟังกันไปไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะคะว่า ต้นสายปลายเหตุมันคือยังไง ฟังแต่ว่าอุ้ยฉันถูกกระทำฉันถูกทำร้ายฉันถูกใส่ร้ายฉันถูกนู่นนี่นั่นดราม่าค่ะขอโทษค่ะ ฟังแล้วจะอ้วกเหมือนเดิมคือทุเรศ จะเรียกอะไรกันไปถึงไหน ดูด้วยนะคะว่าจะทำอะไรกับใครให้ดูด้วยดูด้วยนะคะดูหน้าคนที่คุณทำด้วยว่าคุณทำกับใคร เราอะแค่ช่องเล็กๆมี FC ที่เข้าใจมี FC ที่รู้ว่าไอสิ่งที่เราทำทุกวันนี้ก็คือ เลี้ยงสัตว์แล้วก็ดูแลสัตว์ ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ ไม่ได้หากินกับสัตว์หรือมีรายได้กับสัตว์เลยบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนยืนยันถ้ามีช่วยก็คือมีนะคะแต่ไม่ได้แบบว่าไปนู่นนี่นั่นไม่มีตรวจสอบได้ค่ะ ตรวจสอบได้เลยไม่มีจริงๆแล้วก็ FC ที่ให้ก็จะรู้จักกันส่วนซะทุกคนแล้วก็เป็นอะไรที่เขาดูเราแล้วเขารู้ว่านี่คือตัวตนของเราเราไม่ได้เสแสร้งหรือว่าเราไม่ได้ดราม่าอะไรทั้งสิ้นคือก็คือเป็นคนปกติที่ทุกคนเห็นอยู่ แต่ถึงขั้นสาปแช่งมันเกินไปป่ะ เกินไปป่ะ ไม่ต้องไม่เอ่ยชื่อมาก็ได้ไม่ฟ้องหรอกไอเนี้ยไม่ฟ้องหรอกคุณคนไม่มีเงินฟ้องไม่ไปฟ้องใครเพราะไม่มีเงินไปฟ้องนะบอกเลย ไม่มีเงินฟ้องใครหรอกจะกินยังไม่มีเลยเอางี้ดีกว่าเพราะว่าไม่ได้ไปหากินกับสัตว์ไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายก่ายกองพูดตรงนี้เลย นะ ไม่ต้องกลัว นี่พูดบ้าบอคอแตกอะไรคนเขาฟังเขาไปก็ ตายและเดากันไปสุ่มสี่สุ่มห้านู่นเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวนะอันนี้คือเรื่องส่วนตัวนะคะเรื่องส่วนตัวที่ ตัวเองว่าเขาก่อนตัวเองกัดเขาก่อนแต่พอเขาทำให้บ้างจะตายดิ้นพลาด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 แล้วไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยอันนี้ทำจริงๆเป็นคนทำจริงๆเพราะอะไรเพราะให้มันรู้ซะบ้างว่าทำคนอื่นเขาโดนบ้างรู้สึกยังไง แต่ดราม่า ทีนี้เนี่ยก็ ถ้าเอาเรื่องแบบนี้ออกมาพูดขนาดนี้ ก็อย่าต้องให้เอาเรื่องฟอนเฟะออกมาพูดบ้างนะ ฟอนเฟะเยอะมากอย่าต้องให้พูดนะบอกซะก่อนนะ แล้วถ้าเกิดว่าจะคิดว่าโอ๊ยตายแล้วมาพูดอย่างนี้ออกสื่อแล้วเดี๋ยวเสียหาย ที่คุณตัวทำตัวเองทำคนอื่นเขาทำไมไม่คิดล่ะดูด้วยนะคะจะทำอะไรกับใครอ่ะ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะ แต่กล้ามากบอกได้เลย ช่องเล็กๆก็ไม่กลัวหรอกค่ะ ต่อให้ถูกปิดไปเลย FC ที่อยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ FC คนละฝั่งกันบอกได้เลยคนละฝั่งกัน ทุกคนที่เขาดูตรงนี้เขารู้หมดว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราไม่ได้ต้องการอะไรต้องการให้คนเห็นแค่ความน่ารักของสัตว์หรือ การเลี้ยงดูสัตว์ที่อยู่กันอย่างดีๆไม่มีดราม่านะเพราะฉะนั้น หยุดซะ หยุดซะอย่าก้าวล่วงแล้วก็อย่าใส่ความอะไรที่มันไม่จริงดราม่าพูดอยู่ได้ว่าคนนู้นคนนี้เขามาทำร้ายบ้าบอคอแตกใครเขาไปทำอะไรอ่ะ คนฟังเขาก็ไม่รู้เขาก็คิดว่าโอ้ยตายแล้วเป็นจริงมันใช่ที่ไหนล่ะคะมันไม่ใช่ <laughs> แล้วไม่มีใครกล้าออกมาพูดนะมีแม่อ้อมนี่แหละที่กล้าออกมาพูดบอกได้เลย ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะกลัวอะไรกันนะกันหนาคือตัวเองถ้าไม่โดนกับตัวเองอ่ะตัวเองก็จะไม่ออกมาพูดหรอกค่ะบอกได้เลยตรงนี้นะคะและไอ้เรื่องที่จะมาขู่เหมือนที่ขู่คนนู้นคนนี้เขาโอ้โหเอาทนายมาก็เอามากันแล้วกันนะเพราะอันนี้บอกได้เลยไม่มีปัญญาจ่ายอะไรค่ะ ทำคนอื่นเขาไว้ให้คิดด้วยนะอย่าคิดว่า คนอื่นเขาไม่รู้ทำคนอื่นเขาไว้อะเยอะด้วยไม่ใช่ไม่เยอะ มีคนพยานบุคคลบอกได้เลยนะคะว่าเขาพร้อมที่จะยินดีที่จะอ๋อใช่มึงพูดอะไรเงี้ยเขามีคือมันเป็นเรื่องไร้สาระนะคะเรื่องที่มันดราม่าวันนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระมาก คือท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ช่วยใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่า อีกคนหนึ่งเขาไม่ออกมาตอบโต้แล้วเป็นการว่าเขาผิดหรือคนที่ออกมาตอบโต้เนี่ยเขาผิดมันไม่ใช่บอกให้เข้าใจว่า ถ้ามันไม่ทำเราก่อน แล้วเราจะทำไหมการตอบโต้คือสิ่งที่ผิดเหรอถ้าสมมติว่าคุณนั่งอยู่แล้วมีคนเดินมาต่อยหน้าคุณอะคุณจะปล่อยให้เขาต่อยหน้าคุณเฉยๆเหรอคุณจะไม่ต่อยกลับเหรอต้องถามดิใช่ไหมมันก็ต้องต่อยกลับดิต่อยได้ไงวะอยู่ๆนั่งเฉยๆมึงต่อยทำไมเนี่ยเฮ้ยเราก็ไม่ยอมเหมือนกันถูกป่ะ เพราะฉะนั้น หยุดนะถ้าไม่หยุดอะเดี๋ยวอะไรมันจะออกมาเยอะนะบอกซะก่อนนะ จะเอาแบบที่ลับหรือที่แจ้งก็ได้นะเพราะฉะนั้นให้หยุดซะอย่าเที่ยวเอาคนอื่นเขาไปพูดให้สนุกปากนะขอบอกนะตัวเองทำผิดแต่ตัวเองกลับไม่มองเลยว่าย้อนมาว่าดูว่าตัวเองผิดตัวเองทำเขา คิดว่าความลับมันจะมีในโลกเหรอมันไม่มีในโลก และอันเนี้ยนะบอกได้เลยนะคะเนี่ยอยากจะเผยอะไรเผยไปเพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีอะไร เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยอะเอางี้ดีกว่าไม่กลัวด้วยอะเป็นคนที่ไม่กลัวจริงๆเพราะฉะนั้นหยุดนะ เพราะว่าไม่กลัวหรอกมันไม่มีความลับอะไรที่จะต้องกลัวไงคะไม่มีทุกคนก็เห็นหมด FC ก็รู้ด้วย FC หลายท่านมากที่สนิทกับแม่อ้อมแล้วอ้อมเล่าให้ฟังหมดทุกคนจะรู้เพราะฉะนั้นคนที่เขาดูเราเขาเข้าใจเรา เขาไม่ได้ดราม่ากับเราแล้วคนคนนี้ไม่เคยดราม่า มันมีแต่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นอย่าหยุดซะนะคะบอกแค่นี้